รุ่นนี้จะประมาณอัลฟาเนาะ
ดาวผ่าน
อย่างนี้ตกเท่าไหร่ครับชิ้นนี้
อยู่ประมาณหกพันห้า
อ่ะแล้วสะโพก
มาเคาะจัดสรรใหม่อยู่ที่ห้าพัน
เนี่ยอย่างคันนี้พ่นสีกันชนหน้ามาชิ้นเดียวนะครับสีเหมือนแบบเหมือนมากนะฮะนี่เหมือนมากบอกเลยเหมือนมากชิ้นนี้เดี๋ยวนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยแกลลอปเปอร์ไม่รู้จักสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อาร์ตฮะและวันนี้เป็นครั้งแรกของช่องเราที่จะมารีวิวอู่สีครับหลายหลายคนนั้นทักถามมาบ่อยๆครับว่าพี่ครับมีอู่สีแนะนำไหมทำสีที่ไหนดีนะฮะวันนี้เรามาเที่ยวที่อู่ไดมอนด์นะครับใน section ของอู่สีซึ่งอยู่แถวบางนาตราดครับหรือแถวบางบ่อนั่นเองนะฮะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วงานเป็นอย่างไรเครื่องไม้เครื่องมือที่สุดทันสมัยนั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณวาฬกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้าเรื่องเลยนะไม่ต้องเสียเวลานะอู่ไดมอนด์
สวัสดีครับ
body and paint ทำอะไรบ้าง
ก็ทำหมดเลยทั้งหนักทั้งเบาทำกันชนเล็กๆน้อยๆขูดเฉี่ยว
เอาคือเฉี่ยวชนมาก็ทำ
ได้ทำชนหนักทั้งคันก็ทำ
อ่า จิ้มหน้ามาจิ้มตูดมาเก็บหมดพลิกคว่ำ
ใช่ครับรถ ทำหมด
จมน้ำตัดต่อ
ตัดต่อตรงนั้นตัดต่อ
มันจะกลายเป็นอู่ย้อมแมว
<laughs> ตรงนั้นตัดต่อยังเก็บไว้ก่อน
จะเก็บไว้ก่อนไว้ก่อนแต่ชนหนักทำได้
ยังเก็บแต่ส่วนใหญ่ ใช่ทำได้แล้วก็เบิกอะไรได้หมดของตัวถังแท้อะไรได้หมด
อย่าลืมนะครับอู่ไดมอนด์เป็นอู่ซ่อมรถด้วยนะดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไหล่หายห่วงจริงๆแล้วต้องบอกว่าการซ่อมรถบางทีการเฉี่ยวชนกันอะไรมาเนี่ยบางทีหลายๆครั้งที่อู่สีเก็บงานเสร็จแล้วเนี่ยบางเคสจะต้องกลับเข้าไปอู่ซ่อมรถเพื่อจะเก็บนู่นนั่นนี่หรือว่าบางทีจิ้มหน้ามาปุ๊บปีกนกมันบิดหม้อน้ำมันนู่นนั่นนี่เนี่ยบางทีอู่สีเก็บเสร็จเราต้องไปอู่ซ่อมรถเพื่อจะเก็บอะไหล่ชิ้นส่วนอื่นต่างๆต่อบางทีทำแล้วมันมีไฟชนระบบให้เต็มบ้าง
ใช่ ใช่
แต่ที่นี่หายห่วงเพราะว่า
one stop service เลย
เพราะผมเป็นอู่ครับ
ใช่ครับเราเป็นอู่ซ่อมมาก่อน
สบายมาก ใช่ดังนั้นเนี่ยหายห่วงแล้วก็ที่นี่รับรถทุกยี่ห้อไหม
ทุกยี่ห้อครับพวกรถยุโรปนี่รับหมดเลยเพราะเรามีข้อมูลหมดข้อมูลตัวสีข้อมูลตัวถังเราซื้อมา
อืม เดี๋ยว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 กลางคลิปเดี๋ยวพาไปดูเครื่องที่แม่งแบบหลายล้านอะสุดมากเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอ่ะเผื่อใครที่คิดอยากจะหาอู่สีนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับซึ่งที่เรามาถ่ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นโรงงานเลยเนาะ
<laughs> โรงงานเลย
เป็นโรงงานเลยเป็นอู่สีที่เป็นสไตล์โรงงานเลยซึ่งอยู่แถวบางบ่อแต่ไม่ต้องตกใจครับใครที่อยากใช้บริการเรื่องสีนั้นจุดรับรถคือ
พระรามเก้าที่เดิม
อู่ไดมอนด์พระรามเก้านะครับเปิด
ใช่
Google Map เจอเลยเหมือนเคยที่เราไปรีวิวแล้ว สองสาม ครั้งแล้วก็คลิกซ่อมโฟล์คทีไฟซึ่งจอดอยู่ตรงนี้นะรถเสร็จแล้วซ่อมโฟล์คทีไฟก็อู่ไดมอนด์ตรงพระรามเก้าเช่นเดียวกันคือถ้าเกิดเฉี่ยวชนหรืออยากทำสีก็ติดต่อไปได้
ได้เลย
แล้วก็ไปจอดที่อู่ไดมอนด์พระรามเก้า
ใช่ ทำเรื่องทุกอย่างแล้วค่อยสไลด์รถมาที่นี่
อ๋อไม่ได้ขับมาใช่ไหม
ไม่ได้ขับมา
มีรถสไลด์สไลด์ไปเลย
สไลด์ฟรีไม่มีปัญหา
ตรงนั้นคือตีราคาประเมินราคาเสร็จ
ใช่ครับตรงนั้นจบราคาที่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมสไลด์มา
อ๋อแล้วก็ทำกันที่นี่ต่อ
ใช่ครับ
ทำเสร็จแล้วก็สไลด์ไปไว้ที่ไดมอนด์ตรงพระรามเก้า
ใช่ครับรับรถที่นั่นส่งรถที่นั่น
โอ้สะดวกกลางเมืองพระรามเก้าใกล้สะดวก
ใช่ครับ
คิวยาวไหมช่วงนี้
พรุ่งนี้ก็พอสมควรมีรถมาเปลี่ยนตัดสีหลายคันแล้วก็งานจุกจิกจุกจิกก็แน่นอยู่ครับแต่ก็เร่ง
แน่นอยู่ แต่เอา รับได้หมดรับได้หมดแต่เอาเป็นว่าเมื่อกี้เผยนิดนึงแล้วจริงๆกลับสีก็ทำได้
รับได้หมดมา ทำได้หมด
คือกลับสีเนี่ยจะมีหลายแบบด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูรถที่กลับสีกันแต่ตอนนี้คุยกันคร่าวๆก่อนเผื่อใครสนใจว่าเออไม่ได้ซ่อมแต่อยากเปลี่ยนสีใหม่หรืออยากทำสีเดิมให้มันดูใหม่ขึ้น
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
กลับสีเนี่ยจะมีทั้งแบบพ่นห้องเครื่อง
พ่นน้ำเครื่อง
กับไม่พ่นห้องเครื่อง
ครับ
ต่างกันเยอะไหมระยะเวลาในการทำงาน
ก็ถ้ายกเครื่องลงมาด้วยก็อยู่ที่สองเดือนขึ้นไป สองเดือนเพราะเราจะเก็บหมดเลยครับเก็บทั้งเครื่องเก็บทั้งภายในหมดเลยทำหมดเลย
แล้วก็ไล่สายไฟแล้วท่อใหม่
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ยกเครื่องก็อยู่ประมาณเดือน
ไม่ยกเครื่องคือตัวผนังห้องเครื่อง
ใช่
ไม่ได้พ่นแต่แก้มพ่น
ไม่ได้พ่น พ่น
ซึ่งใครจะยกเครื่องพ่นห้องเครื่องด้วยเหมือนเดิมครับหายห่วง
เราถ้ายกเครื่องมาปุ๊บเราจะเช็คหมดเลยท่อน้ำอะไรไม่ดีเราจะแก้หมด
อ๋อเผื่อลงเผื่อรั่ว
ใช่ครับ
ก็ยกเครื่องไปทำอู่นู้นก่อนป่ะแล้วพ่นสี
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมาทั้งโครงที่นี่เลย
ก็ มาทั้งโครงแล้วก็เอาโครงสไลด์ไปอู่นู้นเอาเครื่องวางลงไปไอ้มันเหมือนเราทำปอร์เช่เลยนี่หว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกันเลย
เพียงแต่ระหว่างที่เรายกเครื่องออกมาทำเอารถมาทำสีได้
ใช่ครับ
โหโคตรสะดวกเพราะเขามีรถสไลด์บริการฟรีด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ใช้สีอะไรครับ
ของนกแก้วอย่างเดียวเลยครับ
นกแก้วเต็มระบบ
ไม่มีสีอื่นเลยครับ
พอเป็นนกแก้วก็เรียกว่าหายห่วงถึงความเงานะความฉ่ำความคงทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นกแก้วเนี่ยผมเคยใช้กับรถผมสมัยก่อนเนี่ยผมกลับจากสีน้ำเงินเป็นสีดำสมัยทอรัส
อืม
โดนน้ำมันเบรกลาดฝาเอ้ยไม่ใช่เออลาดฝากระโปรงแล้วเอาฝากระป๋องน้ำมันเบรกวางไว้ให้ดูต่างหน้า
อืม
เดินออกมาจากทอรัสมาเฮ้ยตายหาแล้วรีบกลับบ้านเอาสายยางฉีดแล้วก็ขึ้นไปนอนผมไม่ไหวแล้วเช้าตื่นมารถไม่เป็นอะไรเลยเว้ย <laughs> นี่ประสบการณ์ส่วนตัวนะเราเราไม่ได้บอกนกแก้วชนน้ำมันเบรกนะแต่ที่ผมเจอมันเป็นแบบนี้รอด
ใช่ครับ แล้วงานสีเรารับประกันสามปี
จริงเหรอ
ครับ
ขึ้นโพส
ทำให้ฟรีหมดฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่าย
เก็บหมด เคใครถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเฮ้ยอยากใช้บริการ Diamond ก็ทักไปทาง Diamond ตรงพระรามเก้าได้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ติดต่ออะไรไปให้
ได้ ได้
ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าข้างในโรงงานนั้นเป็นอย่างไรบ้างมีเครื่องมือล้ำแค่ไหนโดยเฉพาะที่รถชนหนักมานั้นเขาเก็บ ได้เป๊ะขนาดไหนมาเดี๋ยวเราไปเที่ยวอู่ Diamond Body and Paint กันครับเอาคันแรกก่อนเลยครับอยู่หน้าห้องเอ่อห้องขัดสีนะครับแล้วก็คันนี้นะขายนะใครสนใจ inbox บอกได้อันนี้ทำเต็มมาก อ่ะคันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้อาบน้ำรอบนอกอย่างเดียวครับ
อืมไม่ได้ชมไม่ได้ชนแค่รู้สึกว่าเก่าอาบน้ำใหม่
ใช่ครับใช่ครับทั้งคันเลยทำสีเดิม
โอ้นี่อาบน้ำที่ถอดหมดเลยเนี่ย
ถอดหมดเลยครับ
โอ้คิ้วเขาถอดซะละเอียดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้หูนี่อาบน้ำเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โหงานละเอียดจัดเลย
ใช่ครับ
แล้วแน่นอนเนาะเป็นนกแก้วเนาะ
นกแก้วระบบ
โอ้สีฉ่ำจัดเลยอะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ตกเท่าไหร่อาบน้ำแบบนี้
อันนี้อยู่ประมาณแปดหมื่นครับ
แปดหมื่น แล้วก็เลาะแบบนี้เลยแปดหมื่น
รอบหมดใช่ครับ
อันนี้คือไม่ได้ชนนะ
น่าจะชนครับ
แล้วก็คันนี้เนี่ยเตะตาตั้งแต่มาแล้วเพราะว่าคันนั้นเนี่ยที่เราทำรีวิวไป how to ซ่อม ที ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเอาคันนี้ก่อน อย่างขาวส้มอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบผมมีรถตู้หรือรถทรงไซส์ประมาณนี้นะไซส์ประมาณนี้นะจัดได้ two-tone อย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ทำแค่รอบนอกครับไม่ได้พ่นขอบทำแค่รอบนอกเดียว
อ่ะยังไงยังไงรอบนอกยังไง
รอบนอกก็จะแค่นี้เลย จะไม่ได้พ่นขอบเอา
อ๋อไอ้นี่มันจะเป็นสีกันสีบรอนซ์เดิมอยู่
เดิมเดียว ได้ครับ
อ่ะทำรอบนอกอย่างนี้อันนี้คือประมาณแสนหนึ่ง
นี่ประมาณ แสนหนึ่งครับ
ได้ two-tone อย่างนี้เลย
ได้ครับ
จะสีอะไรก็ได้
ใช่ครับสีอะไรก็ได้
จะจะจะทองม่วง
ได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมด
ผมคือเรียกว่าไม่เกี่ยงสี
ได้ครับรับประกันสามปี
สามปีโอ้โหอ่ะมาคันนี้ดีกว่าที่โดนใจเรามาจากคลิปที่แล้ว
ใช่ครับอันนี้จะพ่นซอกอันนี้จะพ่น หมดเลยครับพ่นซอกไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันคันนั้นคือพ่นนอกนะฮะซอกบอลเดิมอันนี้อ๋อนี่อ๋ออันนี้เก็บหมดเลย
พ่นนอกในใช่ครับ เก็บหมดเลย
ซอกตรงข้างในเก็บหมดห้องห้องเครื่องเก็บหมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าจากสภาพนี้เก็บในด้วยเนี่ยเท่าไหร่
อยู่ประมาณแสนสอง
แสนสอง two-tone เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็โอเคนะ
โอเคครับ
อันนี้กรณีเราไม่ชนนะ
ไม่ชน
อันนี้ไม่มีชน
ไม่มีผุอะไรต้องว่ากันอีกทีแต่ราคานี้ไม่มีผุเลย
อืม อ่าแล้วถ้าเกิดสีเดียวเท่ากันปะ
สีเดียวก็เท่ากันครับ
ขอเท่ากันงั้นสองสีคุ้มกว่าดิ
คุ้มกว่า รถโบราณเราก็ทำนะครับ ก็อย่างรถเต่าสองคัน
โอ้
<laughs> รถเต่าอย่างนี้เราก็ทำ
แล้วรถเต่ายี่คันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ทำสีทั้งคันเหมือนกันหรือทั้งคันแต่ไม่ได้ว่าทำสันใหม่
อันนี้คือรื้อลอกคือลอกลอกสี
ใช่หรือลอกอะไรที่เป็นผดในเรารื้อออกหมดทั้งอันเลยทั้งชิ้น
อ๋อที่มันจะมีผดมีสีพองคือลอกทิ้งหมดเลย
ผด ลอกทิ้งหมดเลย
ลอกถึงตัวถังเลยไหม
ถุงตัวถังเลยครับ
ข้างในข้างในคือถอดเบาะถอดคือ
ถอนใช่ครับ
คือเกือบเกือบกระดองเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าที่บอกว่าไม่ได้เก็บสันนี่มันมันยังไงครับ
ไม่ได้ปั้นสันใหม่แบบเรายังใช้สันเดิมอยู่
ก็เหมือนอย่างคันนี้ใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ยจะทำใช้เวลานาน
อันนี้คือปั้นสันใหม่
ปั้นสันใหม่ทำใหม่หมด
แบบนี้ก็คือลอกทิ้งพ่นใหม่คือพ่นใหม่แหละเพียงแต่ว่าไม่ได้เก็บสันเก็บสันคืออะไรนะครับเก็บสันคืออย่างนี้รถที่มีอายุแล้วผ่านการใช้งานมีการเฉี่ยวชนมาบ้างคือเราไม่รู้หรอก
ต้นใหม่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีการโป๊คือผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่ครับ
สันมันจะหายโค้งมันจะไม่ได้ใช่ไหมนู่นนั่นนี่จะไม่ได้
ใช่ครับ ใช่เนี่ยทำใหม่หมดเลยครับ
อันนี้คือข้อแตกต่างของคันนี้ทางอู่ไดมอนด์ก็คือเก็บสันไล่ไล่เรียกว่าไล่มิติรถให้มันได้เท่าเดิมที่สุดอันนี้คือไม่ได้ไล่หรือถ้าเจ้าของอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถชั้นทรงโอเคแล้วไม่เป็นไร
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
แต่อันนี้คือเก็บละเอียดยิ่งกว่า
ละเอียดเลยครับ
อ่าอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้อยู่ประมาณแสนห้าครับทำทั้งคันเก็บสันด้วยอยู่ประมาณสองแสน
แล้วถ้าเก็บสันด้วย โอเค
แต่รื้อหมดเลยทำดูผุดูอะไรหมดเลยเพราะนี่มีผุด้วย
มีโผล่ด้วยใช่ไหมกี่เดือนเนี่ยสภาพเนี้ย
อันนี้ได้ทำจริงๆก็
สามเดือน
สามเดือนได้ครับ
เนาะเพราะข้างในนี้แบบรื้อหมดเลยนะฮะ
รื้อหมดเลยครับ
รื้อหมดเลยฉะนั้นเนี่ยผมว่าสองสามเดือนเนี่ยแล้วแต่สภาพด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยต้องยกเครื่องใหม่นะยกเครื่องออกมาแล้วก็รื้อสีรื้อลอกหมด
ใช่ครับ
ใครจะทำสีแบบยกเครื่องหายห่วง
หายห่วงแน่นอน
เพราะว่าเราเป็นอู่อยู่แล้ว
แล้วอู่ซ่อมอยู่แล้ว
เอาหลงอะไร
มีหมดครับเบิกได้หมด
เบิกได้หมดนะฮะคิ้วเคิร์ฟแก้มเคิร์ฟคือเรียกว่าไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ
เพราะบางอู่เนี่ยยกเสร็จวางเสร็จปุ๊บไฟโชว์บางคันเนี่ยยกวางใหม่ wiring ไม่ได้ประกอบแล้วทับสายไฟที่นี่
ได้ รับจบหมดวัน
เราชอบ
one stop service ครับ
เราเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องเอ่อกับสีมีสองแบบแล้วนะรถใหญ่รถเล็กคันนี้เลย คันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้กลับสีครับแต่ทำแค่ภายนอกเดียวเอาละ
ภายนอกนี่คือหมายความว่าข้างในเราไม่ทำ
ข้างในไม่ทำยัง
ก็เหมือนที่ต้นคลิปเราคุยกันนะว่าเราทำแต่ภายนอกนี่
ใช่ทำซอก เราทำซอกประตูหมดแต่แค่
เรียกว่าประกอบรถแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่รู้แต่รื้อพรมมาจะเห็นว่าข้างในไม่ได้ทำ
ไม่รู้ ใช่อันนี้ห้องเครื่องไม่ได้ทำ
ห้องเครื่องไม่ได้ทำก็จะสะดวกสบายกว่าในการทำแล้วก็เดี๋ยวหลังเกิดอยากจะกลับใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็กลับได้เพราะห้องเครื่องไม่ได้ยุ่ง
กลับง่าย ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
นี่อยู่ประมาณแปดหมื่น
โอเคนะ
ครับผม รับประกันงานสามปีเหมือนเดิมครับ
อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนกแก้วเต็มระบบ
ใช่
ดูไปดูมาเนี่ยโหแสนกว่าสองแสนไม่ต้องตกใจครับงานเล็กๆที่นี่ก็ทำอ้าวงานเล็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างมีอันนี้มีพ่นกันชนหลังแล้วก็ซ่อมแก้มซ่อมประตูครับงาน
อ๋ออย่างกันชนหลังนี้นะ
งานเป็นชิ้นใช่ครับ
คันนี้ชิ้นจะใหญ่หน่อยเนื้อจะไซส์ตีประมาณถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยกับรุ่นนี้นะรุ่นนี้จะประมาณอัลฟาเนาะอย่างนี้ตกเท่าไหร่ครับชิ้นนี้
อยู่ประมาณหกพันห้าหกห้าผมหกพันหกพันห้า
หกพันห้าเฮ้ยโอเคนะคือเก็บหมดเลยใช่ไหม
เก็บหมดเลยทำทั้งชิ้นครับ
ทั้งชิ้นอ่ะแล้วสะโพกสะโพกถ้าเกิดใครมีเบียดมาอย่างเดียวไม่มีไม่มีกันชนสะโพกเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมอย่างนี้นะครับมาเคาะจัดสรรใหม่อยู่ที่ว่าห้าพัน
คือเคาะจัดสรรใหม่อย่าลืมว่าเบียดมาอย่างนี้นะ
ทำทำทั้งชิ้นใช่ครับ
สันมันจะบุบมุมมันจะหาย
ใช่ครับ
ไดมันก็จะเก็บให้หมดแล้วก็แล้วก็โป๊จัดสรรให้ใหม่ให้มันคมเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างอย่างประตูเนี่ยครับ
ประตูทั้งบานเลยนะครับทำทั้งบานแล้วก็ประตูทั้งบานทำทำสีอย่างเดียวอยู่ประมาณห้าพัน
ห้าพันบาท
ใช่ครับแต่อันนี้มี add-on นิดนึงมันมีผุด้วยครับ
อ่าคราวนี้มันมีคือเขาชนมาแหละแล้วก็ทิ้งไว้นาน
ใช่ใช่ทิ้งไว้นาน
จนมันผุ
ใช่ครับ
ก็จะต้องมี add-on เครื่องขึ้นไป
อยู่ประมาณทำตรงสันนี้ด้วยทำผุด้วยอยู่ประมาณสองพันครับ
ก็คือประตูเอ่อไอ้ตรงชิ้นเนี้ยสองพันบาท
ครับผม
ราคาทำสีอีก
ห้าพัน
ห้าพันบาทก็ประมาณ เจ็ดพัน
ใช่ครับ
ก็ยังรับได้
ครับผม
ก็เรียกว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นราคาไม่รุนแรงนะ
ใช่ครับผม
ไอ้ที่แบบเอ้ยฉันไม่ได้จะกลับสีฉันไม่ได้พ่นทั้งคันฉันไม่ได้ทำ two-tone นะครับต้องการแค่ซ่อมเฉี่ยวชน ทำได้หมด
ทำได้หมด
ผมว่าราคารับได้อยู่นะ
ครับผมพวกนี้เรารับประกันหนึ่งปีหมดครับอันนี้เราก็ทำสีเสร็จปุ๊บเราก็มีขัดสีรอบคันเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ราคาสีรอบคันที่เราต้องคิดเงินเพิ่มเท่าไหร่
คิดอยู่ประมาณสามพันห้าถึงสี่พันห้า
ก็โอเคนะคือถ้าผมมาทำเสร็จปุ๊บผมอย่างเงี้ยสภาพมันก็แบบไม่ได้โอเคนะ
รอยเยอะ ขนแมวมันเยอะ
เออแล้วสีเข้มๆด้วยก็ให้ทาง Diamond ขัดให้ด้วย สามพันห้าร้อย สี่พัน หุ้ยดีว่ะถูกมาก แล้วเห็นว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วเห็นผมย้ำโม้บ่อยมากว่านกแก้วเนี่ยความเจ๋งอีกอย่างนึงคือที่นี่ก็จะมีห้องพ่นสีครับห้องพ่นสีที่นี่เนี่ยโหของยี่ห้ออะไรครับ
ของ ของ Word ครับ
ข้อดีของห้องพ่นสีนะครับคือมันร่นระยะเวลางานได้ส่วนหนึ่งแล้วไม่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเครื่องดูดอากาศเครื่องฟอกมันมีเครื่องกรองอากาศดังนั้นเนี่ยฝุ่นละอองเล็กๆน้อยๆมันจะไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
พ่นเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเก็บฝุ่นทีหลังเพราะบางอู่เนี่ยถ้าไม่มีห้องพ่นสีเนาะพ่นเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ทั้งวันหนึ่งกว่ามันจะแห้งกว่าจะขยับออกมาได้เนี่ยมันจะมีละอองไปตรงไปติดบางที่ก็เอาอะไรนะคัตเตอร์เขี่ยบ้างบางที่ก็เอากระดาษทรายลูบใช่ไหมประมาณนั้นแต่ถ้ามีห้องอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ ตรงนี้ มันจะ error น้อย
แล้วก็สีเราไม่ต้องโดนขัดแล้วขัดอีกแล้วพ่นอีก
ใช่ครับ
มันจะบางกว่าด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างห้องพ่นอย่างเงี้ยคันหนึ่งพ่นเสร็จแล้วอบกี่นาที
อยู่ประมาณสิบห้านาทีครับ
โอเคนั้นเอง
ใช่ครับ
โอ้งานเดินเร็วเยอะ
ใช่ครับ
ทั้งเร็วทั้งเรียบร้อยไม่ต้องเก็บงานหลายต่อ
ใช่ครับ
ตอนต้องคิดเราคุยถึงเครื่องเครื่องมือพิเศษเครื่องมืออลังการของเรานะครับคือ
คาโอไลเนอร์ครับ
Car Liner คืออะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เอาเล่าแบบบ้านๆง่ายๆนะสำหรับคนยุคยุคโบราณมันคือเครื่องจิกเครื่องจิกคือเวลาเรารถชนมารถชนมารถเสโซรถเสรูปแก้มเกิ้มเบี้ยวบ้างฝากระโปรงไม่ตรงเวลาเห็นว่าเดี๋ยวเราดูรถมือสองเนี่ยไปยืนดูแล้วเฮ้ยช่องไฟมันไม่ลงไม่ได้บ้างอะไรบ้างนั่นคือเก็บงานมันเรียบร้อย
ใช่ครับ
เอ่ออย่างสมมติบางคนชนมาแล้วโดนพวกคัสซี
ใช่ครับ
ก็ใช้เครื่องจิกเครื่องจิกคือจะเป็นเครื่องวัดแล้วก็เอาโซ่ดึงดึงดึง
ใช่ครับ ดึงดึงใช่ครับ
ดึงไปแล้วเอาตลับเมตร
ใช่ครับ
วัด
ใช่ครับ
อันนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างกึ่ง manual
เป็นนวลหน่อย
ซึ่งช่างก็ต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีคู่มือนะต้องวัดมันจะต้องรู้ว่ารถแต่ละรุ่น
ใช่ครับแต่มันต้องมี
ระยะเท่าไหร่
error บ้างไม่พลาด
แต่ Car Liner
จะ ไม่มีเลย
ไม่ต้องเลย
ใช่ครับมันมีข้อมูลของรถทุกรุ่นหมดเลยครับว่าตัวถังนี้ต้องวัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
รถมีรุ่นไหนบ้าง
มีทุกรุ่นเลยครับ
ทุกรุ่นรถแบบนี้เลยแต่รถจีนรถอิตาลีรถประหลาดประหลาดรถไฟฟ้ารถไม่ไฟฟ้า
บนโลกใบนี้เลย จีน ใช่ ซุปเปอร์คาร์อะไรมีหมดครับ
มีหมด
มีหมดเลยครับ
เดี๋ยวนะ โอ้มหินทราก็มีแล้วทำงานยังไงอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวพาไปดู ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องดูรุ่นก่อนเอาเลขตัวถังเข้ามาคีย์ตัวนี้แล้วก็มาพิมพ์เรื่องพิมพ์รุ่นมันว่าเบนซ์รุ่น จี แอล ซี นะปีนี้นะ
อ๋อคือเราขี่รุ่นรถไปปุ๊บเอารถเอารถขึ้นขึ้นเอารถขึ้นแท่นปุ๊บใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับแล้วก็คีย์รุ่นก่อน
ขี่รุ่นไปปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บมันบอกมันบอกมาทั้งเครื่องมือด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าต้อง
ว่าเครื่องมือหน้าตาเป็นไงเบอร์อะไรอ๋อมีเบอร์เครื่องมือด้วย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็วัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเบอร์เครื่องมือก็จะอยู่ตรงชั้นนั้นก็จะมีบอก
ชั้นใช่ครับ
อ๋อแล้วก็กลับมาดูเครื่องมือ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมี floor plan รถให้อ่า floor plan รถให้แล้วก็จะบอกว่าให้วัดจุดไหนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีชี้จุดมีรูปด้วย
ใช่ครับมีรูปให้หมด
โอ้โหชัดละเอียดจัดเลยนี่
แน่นอนครับ
โอ้โหอารมณ์เหมือนเหมือนเครื่องตั้งศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดใครอุบัติเหตุมาเอาขึ้นแท่นเอาขึ้นแท่นเสร็จปุ๊บก็วัดก่อน
วัดก่อน วัดก่อนว่า
ว่าผิดพลาดตรงไหนบ้าง
เยอะไหมอะไรเงี้ย
ใช้หัวเบอร์นี้แล้วก็ไปจิ้มรูที่เขามีให้เสร็จ
ใช่ครับ
นี่ก็คือจะเป็นขาใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับรู
แล้วก็
ตำแหน่งมันอยู่
รูมันจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่เลยจิ้มอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อขาก็จะเป็นขาที่แบบ
ใช่ครับ
ถ้าเรา
จะมีเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์
ถ้าเรากดตัวนี้มันขึ้น
ใช่ครับ
แล้วคอมก็จะรู้ว่าถูกไม่ถูก
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยผมลองกดก็ได้กดดูได้กดได้
กด พอกดปุ๊บ
อ๋อกดเพื่อบอกว่าเราวัดเราเราถึงตำแหน่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กดเสร็จปุ๊บหน้าจอจะขึ้น
นี่ภาพมันจะได้มันจะไม่
อ่าจะมีอ่า
เนี่ยมันจะได้ศูนย์ศูนย์ตรงนี้เลยครับ
เสียงมันจะร้องแบบนี้ครับนั่นแหละสีเหลือง
อ๋อเมื่อกี้จะตึ้งๆเมื่อกี้
คือตรงนี้คือสำเร็จครับ
สีเหลืองคือสำเร็จแล้วครับ
นี่ครับ
อ๋อแล้วก็ไล่จิ้มตามจุดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับว่ามันชนหนักตรงไหนเราเราก็จะจิ้มตรงนั้นเลยว่าเราได้ค่ามาตรฐานมันมีระบุอยู่ บวกลบจะไม่เกินลบสอง การดึงก็คือเราก็จะเหยียบตัวนี้นะครับเลยแล้วก็ดึงมาดึงทีละนิดทีละนิดเพราะถ้ามันดึงระยะได้แล้วปุ๊บเครื่องมันก็จะร้องว่าได้แล้ว
เสร็จเลย
เสร็จเลย
โอ้ยแม่นแม่นจัดเลยดิเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากเลยนะกับการกับการเอาเอาแค่ทำสีรถเนี่ยโอ้เทคโนโลยีเยอะมากโดยเฉพาะอู่ของวานพวกนี้แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาบอกเลยนะแบรนด์เนมเต็มอู่เลยโอ้โหเครื่องมือแพงๆดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ก็หมดไปเยอะเครื่องมือตัวนี้
อ๋อจบเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่ชาติแต่ละคนก็ดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเก๋าประสบการณ์มากแล้วประกอบกับเครื่องมือดีๆแบบนี้เนี่ยโหงานแม่งหายห่วงเลยดิ
ใช่ครับแน่นอนครับ
อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนมี question mark ในหัวประจำในการเข้าอู่สีสีเพี้ยนไหมเพราะถ้าเกิดสีเพี้ยนรู้เลยว่าห่วยแต่ถ้าเกิดสีดีผสมแม่นก็เรียกว่ารถออกมาเนี่ยการันตีความสวยไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ผสมเสร็จก็ห้องพ่นสีแผ่นเทียบพอเราผสมปุ๊บก็จะไปพ่นสีอย่างนี้ไปเทียบอีกทีหนึ่งไปเทียบกับตัวรถอีกที
อ๋อมีมีแผนมาพ่นเทียบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นี่ โอ้เครื่องเครื่องเทสอย่างนกแก้วครับท่าน
<laughs>
สุดจริงๆก็คือใช่ไหมแล้วก็พ่นเทียบพ่นเสร็จแล้วก็ไปเทียบกับตัวรถอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ว่าตรงไม่ตรง
ก็ใช่ครับ
เนี่ยอย่างคันนี้พ่นสีกันชนหน้ามาชิ้นเดียวนะครับดูแก้ม ดูกันชนนะครับเฮ้ย ปกติเนี่ยเอ่อวัสดุที่ไม่เหมือนกันเช่นกันชนพลาสติกเนี่ยเวลาพ่นแล้วมันจะมีแอบเพี้ยนนิดนึงแต่คันนี้เฮ้ย อุ้ย ดูดิ สีเหมือนแบบ เหมือนมากนะฮะนี่เหมือนมากบอกเลยเหมือนมากต้องบอกว่าเป็นอู่สีที่แบบประทับใจมากอะคือมากๆเลยอะอันดับแรกเลยที่เจอคืออุปกรณ์เทพล้วนๆแล้วก็ดูช่างทำทำงานแล้วเนี่ยช่างทุกคนแบบมีประสบการณ์สูงๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
ประสบการณ์สูงๆเครื่องมือดีๆสีดีๆห้องอบเจ๋งๆออกมาเนี่ยการันตีสวยแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยผมเป็นคนแพ้อากาศ
ครับผม
ดูอู่เห็นไหมความสะอาดมาอยู่เนี่ยมาเดินถ่ายกันอยู่เนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย จมูกผมยังไม่ตันนะ
<laughs>
เป็นอู่อื่นเนี่ยตันไปแล้วผมต้องพกออตวินคอยพ่นนะแต่ที่นี่อยู่กับมาสบาย
สบายครับเพราะว่า
คือสะอาดเวอร์เลยอ่ะ
ใช่ครับ
นี่ เป็นโรคจิตไป
เราชอบแบบความสะอาดครับรถใช่ใช่ครับอู่สีมันจะมีฝุ่นเข้าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบเราต้องในอู่เราฝุ่นเยอะฝุ่นมันก็เข้ารถลูกค้าเราเยอะ
อ่าชอบแบบเนียนๆเนียบๆ ซึ่งผมเมื่อก่อนก่อนที่จะมาที่เนี่ยผมไม่หมายเพราะว่าเสร็จผมก็เอากลับไปขัดสีไปเก็บดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็แก้ไขได้
ใช่ครับ
โอ้แต่อนาคตมานี่ชีวิตง่ายอ้อเดี๋ยวก่อนไม่ต้องมานี่เลยนะไปพระรามเก้า
พระรามเก้า
โอ้โคตรสะดวกใกล้บ้านด้วย
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้เอง
และนี่แหละครับคือทั้งหมดนะฮะของอู่สี Diamond Body and Paint ที่เราพากันมาเที่ยวในวันนี้นะครับเพื่อนๆคงเห็นไอเดียแล้วล่ะคงจะพอรู้แล้วล่ะและคงจะมีแหล่งใหม่นะครับในการเก็บสีทำสีรถของท่านส่วนใครสนใจก็ติดต่อทาง Diamond ได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาติดต่อเอาไว้ให้สุดท้ายนี้ก็เหมือนเคยครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาปั้นให้ดูหรือเราจะเอาอู่อะไรมารีวิวให้ฟังและเอาอะไรมาหลอกให้เพื่อนๆอีกนะฮะติดตามกันไว้ครับและพบกันใหม่สวัสดี บาย